ไม่เอาน่าพ่อหนุ่มอย่าทำแบบนี้เลย มีอะไรก็พูดกันดีๆ ผมไม่มีทางเลือก แล้วคุณต้องการอะไรพ่อหนุ่ม ผมอยากไปเล่นสงกรานต์ อยากไปประพรมสาดน้ำสาวๆหน้าชะล่ำให้ชุ่มฉ่ำหัวใจ นี่เป็นโอกาสเดียวที่ผมจะได้ใกล้ชิดสาวๆบ้าง สงกรานต์ สงกรานต์ แต่คุณห้ามไปรุ่มร่ามใส่พวกเธอเด็ดขาดเลยเข้าใจไหม ผมมีมารยาทพอนะ ถ้างั้นคุณก็ออกไปเล่นได้เลย ไปเล่นให้สนุก แต่อย่าทำอย่างนี้เลย ปล่อยตัวประกันซะ ปล่อยตัวประกันแล้วไปเล่นน้ำพบปะสาวๆอย่างที่คุณต้องการ ผมไปไม่ได้ แล้วทำไมคุณถึงไปไม่ได้ล่ะพ่อหนุ่มบอกเราได้ไหม เผื่อเราพอจะหาทางเจรจาช่วยคุณได้ เมียผมไม่ให้ไป โอเคจบข่าว แยกย้าย ยิงมันทิ้งเลยง่ายกว่าไหม